สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรวัยรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูใบทุเรียนนะครับว่า ใบขนาดไหนที่จะต้องฉีดยากำจัดแมลงกินใบนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใบเพสลากนะครับที่เขาเรียกกันว่าใบเพสลากนะครับยอดอ่อนก็จะมาแบบนี้นะครับ แตกยอดอ่อนมานะครับ จะมีแมลง ชอบกินใบนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะครับ นี่ครับ ใบประมาณนี้นะครับ ครับที่เหมาะแก่การฉีดยาฆ่าแมลงป้องกัน แมลงที่จะมากินใบอ่อนนะครับ ยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้สามารถฉีดป้องกันได้นะครับ ครับ ส่วนมากของผมนะครับ จะฉีดตอนเย็นนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันจะลดลงนะครับ จะไม่ค่อยมีผลต่อพืชนะครับ เพราะว่ายาฆ่าแมลงส่วนมากจะเป็น ยาร้อนนะครับ มันจะลวกใบนะครับ ส่วนมากผมจะฉีดตอนเย็นนะครับ หรือว่าตอน 5 โมงเย็นนะครับ หรือว่าแสงแดด อ่อนแล้วนะครับ นี่ครับ ใบประมาณนี้นะครับ ครับ เราต้องฉีดป้องกันไว้ถ้าไม่ฉีดนะครับ นี่ครับก็จะโดนแมลงกินใบนะครับ สำหรับหน้านี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแมลง นะครับ รบกวนแต่ว่าหน้าฝนนี่จะเยอะมากนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ เข้าสู่ฤดูหนาว แมลงจะน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะครับ เผื่อมีพวกเพลี้ยไฟนะครับ พวกแมลงต่างๆนะครับนี่ครับ นี่ครับพวกแมงช้างแมงนี่ครับที่ชอบกินนะครับ นี่นะครับ ที่ไม่กินใบทุเรียนนะครับกำจัดทิ้งได้เลยนะครับ สำหรับยาที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น พอสนะครับที่เป็นยาน้ำนะครับ พวกนี้จะกำจัดพวกเพลี้ยไฟแมลงปีกแข็งนะครับ หรือว่าจะเป็น เซฟวินก็ได้นะครับ พวกนี้จะราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ100นะครับ ขวดละ60 บาท 70 บาท แต่ว่าถ้าเป็นของเซฟวินจะเป็น ซองนะครับ แบบผงนะครับ ละลายน้ำ ต่อน้ำ15 ลิตร ต่อช้อนหนึ่งนะครับ ใช้ฉีดพ่นนะครับ เพื่อไม่ให้แมลง มารบกวนนะครับ ของผมก็จะพ่นประมาณ 7-10 วันนะครับ ถ้ามียอดอ่อนขนาดนี้ครับที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ถ้าใบขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับ เพราะใบจะเริ่มแก่แล้วนะครับ หาซื้อได้ตาม ร้านขายยาเคมีภัณฑ์นะครับ ทางการเกษตรทั่วไปนะครับ สำหรับผมจะใช้เป็นพอสนะครับ กำจัดแมลงได้ทั้ง เพลี้ยไฟและเพลี้ยต่างๆนะครับ แมลงปีกแข็งแมลงกินใบ สำหรับเซฟวิน 85 เหมือนกันนะครับ ก็กำจัดได้เหมือนกัน เพราะว่าผมจะใช้ฉีดสลับกันนะครับ เพื่อ ป้องกันแมลงดื้อยานะครับ ก็จะพยายามใช้หลายๆตัวนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ สำหรับใคร มีคำแนะนำดีๆนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ